นึกน้อมภาพของพระเดชคุณหลวงปู่ทองคำที่เราคุ้นเคย ที่เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะเอาบุญกับท่าน จะไปเชื่อมสายบุญกับท่าน แม้แค่ทำความรู้สึกว่ามีท่านอยู่ในกลางกาย อายตนะของใจแล้วค่อยเชื่อมถึงท่านแล้ว อาราธนาให้ท่านรวบเอาเราไว้ในกลางกายท่าน แล้วก็จะสะสาง ธาตุธรรมดินน้ำลมไฟวิญญาณอากาศธาตุในตัวของเรา เห็นจำคิดรู้ของเรา หรือกายและใจของเราเนี่ย ให้สะอาดให้บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น เก็บธาตุที่ไม่บริสุทธิ์ออกไป ธาตุไม่บริสุทธิ์ซึ่งเป็นสาเหตุแห่งความทุกข์ทรมานของชีวิต อุปสรรคของชีวิต ท่านก็จะค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆสะสางไป ด้วย วิชาธรรมกายของท่าน ที่ท่าน เชี่ยวชาญ ก็จะค่อยๆสะสาง ธาตุธรรมเห็นจำคิดรู้ให้สะอาด ให้บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆใจก็ใส กระทั่งใส เป็นแก้วเป็นรัตนะ ใส บริสุทธิ์ ไปทุกกายเลย กายที่ใสใจที่ใสนี่แหละ เป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเรา ทั้งในปัจจุบันนี้ อนาคตการไปภาพข้างหน้า ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม